ศึกวันวีรพลครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรากิโลเมตรที่สองประจำวันอังคารที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเจอกับยอดอัศวินซินบีมวยไทย เพชรดำนี่นักชกจากอุบลราชธานีนะครับ ยอดอัศวินซินบีมวยไทยนี่จากแดนใต้ ก็เป็นสีเสื้อของในหัวต่อประตักสอจุลเสนแหละครับ อดีตมวยดังที่ประสบความสำเร็จในการเปิดยิมมวยที่ภูเก็ต เอาละครับตั้งแขนแทงเข่ากันเลยครับปล่อยตัวมาในยกที่สามในตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่เพชรดำต่อ สองหนึ่ง นะครับอุ้ยแข้งซ้ายบนครับ วันนี้เจอกระดูกชิ้นโตครับยอดอัศวินครับ นายหัวสิงห์นัดกินปลาครับเชียร์อยู่ที่มุม หมัดหนึ่งสองแทงเข่าขวาครับ ยอดอัศวิน นี่เป็นการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีเสื้อ ขึ้นชกไฟที่สองนะครับ ไฟแรกแพ้น็อกครับ นักมวยหงายท้อง บรรดากองเชียร์ก็หงายท้องหงายไส้ไปเหมือนกันนะครับหมดไปคนละหลายแสนครับ โอ้โหเสียบซ้ายครับหมัดหนึ่งสองมาครับยอดอัศวินเอาแข้งขวาไป เพชรดำรูปร่างสูงยาวนะครับ โอ้บวกหมัดครับ วางแข้งซ้ายครับเพชรดำ แม่มีจิ้มล่างสลับบนครับ แข้งขวาไม่ถึงครับยอดอัศวินดีคนละอย่างครับมวยคู่นี้ กรรมการบนเวทีนี่กรรมการขวัญรัตนรังสีครับยศพันโท โอ้โหต่อยขวาลำตัวครับ ล่อลิ้นปี่เลยครับและในครับในเพชรดำแหมขวางแทงซ้าย เด้งตีเข่าขวาครับยอดอัศวินครับ พยายามพลิกครับ พยายามพลิกดึงตัวมา ดึงตัวมาโอ้โหเสียบซ้ายสวยครับเพชรดำครับแม่หาจังหวะตีได้ดีนะครับ ชัดเจนครับเอาเด้งตีเข่า อุ้ยแข้งซ้ายซ้ายอีกทีหนึ่งซ้ายอเตะหลุดเจอแข้งขวาปั๊บเข้าให้ กรรมการแยกออกมาครับเดินต่อครับยอดอัศวิน แข้งซ้ายถีบซ้ายไปครับ เจอขวาคืนครับฮุกซ้ายวางซ้ายหลุดครับเจอขวาครับโอ้โห ถีบซ้ายไว้ แข้งซ้ายครับ ฮุกซ้ายวางแข้งขวา แข้งซ้ายคืนครับ เพชรดำ ก็ชิงจังหวะกันออกครับ ยอดอัศวินเดินเปิดเกมนะครับโอ้เจอเข่าซ้ายของเพชรดำครับ เสียบซ้ายทีหนึ่งโอ้แกไล่ขาไล่ขาไว้แล้วแทงโอ้เจอศอกครับ อาละครับมีศอกมาแก้ครับแล้วแทงเข่าซ้ายเตะหลุดครับเจอแข้งขวาของยอดอัศวิน แข้งซ้ายคืนถีบซ้ายไปครับเพชรดำวางแข้งซ้าย ฟันศอกขวาครับแทงเข่าเพชรดำตีครับหมดยกครับหมดยกครับ อ่ายังทันกันอยู่ครับยังเข้มข้นอยู่ เอา โอ้โหดึงหลบไม่พ้นนะครับเจอข่าวอีก โอ้จังหวะออกแข้งของเพชรดำครับยอดอัศวินดึงหลบไม่พ้นนะครับ เจอเต็มกรามนี่นะครับอือหือน่าหวาดเสียวครับเอาละแทงได้ ยอดอัศวินตีครับเพชรดำโต้ แทงซ้ายครับวางซ้ายมาเจอขวาของยอดอัศวินครับเพชรดำ เดินวางแข้งซ้ายครับ ยอดอัศวินเลือกออกครับอ่าต่อยลำตัวบ้างสลับบน กดแขนไว้แทงซ้ายครับแม่ลูกนี้เก่งครับเพชรดำครับ โอ้แทงขวาวางแข้งซ้ายครับเอ้าหัวทิ่ม โอ้โห ลุกขึ้นมาวางแข้งซ้ายครับเพชรดำครับ ขี้มาโอ้โหตีเข่าซ้ายครับ เสียบซ้ายครับโอ้โหพระเจ้าประคุณ แล้วเด้งตีซ้ายอีกดอกพยายามเด้งขวาคืนอ้าวขวาไปเจอซ้ายคืน ดึงมาเสียบซ้ายครับ แล้วก็เสียบซ้ายครับโอ้โหเนื้อเนื้อเน้นเน้นครับเสียบซ้ายทีโอ้โหตับไตไส้พุงโอ้โหเจอศอกเจอศอกเจอเข่าต้องถอยเลยครับยอดอัศวิน เสียบเข่าซ้ายครับ เสียบซ้ายครับ โอ้โหโอ้โหฟันศอกครับโอ้โหนี่แหละครับทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ ดึงมาดึงมาดึงไปไหนก็ไปแล้วครับตอนนี้โอ้โห น่วมครับ ยอดอัศวินซินบีมวยไทย วางแข้งซ้ายฮุกซ้ายแทงเข่าขวาตามครับเพชรดำคีบมาคีบมาโอ้โห ดูครับ โอ้โหสนุกอยู่คนเดียวแล้วครับตอนนี้ทางด้านของเจ้าเพชรดำครับ หันไปมองทีมงานเลยครับว่าพี่ครับใหญ่เหลือเกินครับพี่เจอแข้งเอาหมัดต้องมานะครับทางด้านของยอดอัศวินครับ อับบวกศอกคืนโอ้โหแต่ว่าเจอเข่าครับ โอ้เหนื่อยครับแบบนี้ครับ โอ้ ไม่ต้องไปกินแล้วครับ ไม่ต้องไปกินปลาเผาที่ร้านกินปลาแล้วครับอิ่มเข่าแล้วครับทางด้านของเจ้ายอดอัศวิน แข้งซ้ายฮุกซ้ายอัปเปอร์คัตขวา โอ้โห ม้วนเดียวจบเลยครับยกสี่ยกเดียวครับเห็นหมดทุกอย่างเลยครับ ชกสบายๆแล้วครับตอนนี้เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ ฮึดไม่ขึ้นเลยครับยอดอัศวินครับนี่ครับเจอเข่ากระแทกมาแต่ละครั้งนี้เรี่ยวแรงหายหมดครับ แข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายครับ โอ้ แข้งซ้ายครับ หมัดไม่เข้าเป้าครับโอ้โหต่อไกลถึงภูเก็ตเลยครับทางด้านของเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ ยกห้าไม่ต้องดูครับกรรมการรวบรวมคะแนนครับ ไม่มีปัญหาครับชูมือไปที่ทางด้านของเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับขยมเข่ายกสี่เอาชนะไปขาดลอย คะแนนสี่สิบ